ไม่ได้กินอะไรวะ บักเม็กครับ บักเม็กครับ บักเม็กกระโดน เม็กก็ได้ ภาษาที่มาแต่
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนล เนาะค่ะเนาะ พ้อกันยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชม ดอกไม้สวยๆ ดอกทานตะวันจ้ะพี่น้อง ดอกทานตะวันสวยๆ ทานตะวัน หัวลมออกพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศของพี่น้อง หัวลมออกพี่น้อง หน้าหนาวมาเยือนพี่น้อง รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้ะพี่น้องชาวโลก ทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง อันนี้พริกพี่น้อง ปลูกพอได้กินเจ้าของพี่น้อง พอได้แก้ขัด มีไว้อย่างละต้นสองต้นจ้ะ อันนี้บ่ทันออกดอกจ้ะพี่น้อง พวกตะไคร้อันนี้ อันนี้เป็นเลี้ยงปลาดุกจ้ะพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าให้อาหารเพิ่นไปแล้วจ้ะ รอบหนึ่งให้อีกเพิ่นบ่เอา เม็ดฟูเลย ว่าสิหว่าน พอดีหว่านไปแล้วนะจ้ะ เพิ่นกินอิ่มไปแล้ว บัดนี้เอามาหว่านอีกว่าสิถ่ายคลิปนะพี่น้อง ก็เลยเสียแผนเบิด เพิ่นบ่กินจ้ะ เหลือแต่เม็ดอาหารฟูน้ำเลยบัดทีนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ้าว มาชมอ่างนี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปลานกยูงพี่น้อง นกยูง นกยูง อันนี้ก็ให้ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ให้อาหารไปแล้วรอบหนึ่ง ก็เลยบ่ปานใด ตอนให้อาหารรอบเช้า ลืมมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คายากขายของพี่น้องเอ้ย ออกแม่แพร่ลูกเต็มพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ลูกเล็กลูกน้อยๆ พู้นน่ะ หลายเด้อพี่น้อง อยู่ เบิ่งคักๆ เห็นเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้ะ หลายหลายลูกเพิ่น ยังบ่ทันได้แยกอ่างจ้ะ ว่าสิแยกอ่างอยู่ ว่าตัวใหญ่ก็สิไว้กับตัวใหญ่ ลูกเล็กเพิ่นนั่นก็สิแยกอีกต่างหาก เดี๋ยวสิหาเวลามาแยกอยู่ดอกจ้ะ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่ง อากาศยามเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าพาพี่น้องชมดอกไม้ดอกไหลไปสั่นแล้วพี่น้องบัดนี้ พี่น้องชมดอกทานตะวันเนาะจ้ะเนาะ สีเหลืองสวยงามพี่น้องโดดเด่นอีหลี เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งลำต้นเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง ค่าศอกนี่พี่น้อง แต่ว่าสามารถออกดอกได้ ปลูกไสก็งามเด้พี่น้องดอกทานตะวันนี่ สถานที่ตกแต่งหรือว่าปลูกได้ทุกสถานที่จ้ะ เพราะว่าสีเหลืองมันจะโดดเด่นนะพี่น้อง สีสวยงาม มันเป็นที่แบบว่าสะดุดตานะพี่น้อง สีโดดเด่นอีหลี สีเหลือง สีเหลืองงาม ดอกทานตะวัน ส่วนมากก็สิเห็นเป็นลำต้นใหญ่เด้พี่น้อง จะเห็นเป็นลำต้นใหญ่ ลำต้นใหญ่แล้วจังออกดอกนะพี่น้อง แต่สำหรับต้นนี้ ซ้ำนี่พี่น้องนี่ ซ้ำนี่จ้ะ สามารถออกดอกได้ งามบ่ งามบ่พี่น้อง สีเหลืองสดใสโดดเด่นเลยนะคะ ปลูกพอได้มาเบิ่งเล่นพี่น้อง ย่างออกจากร้านก็มาผ่อนคลาย ก็มาชมดอกไม้ที่ปลูกไว้นี่ล่ะพี่น้อง บ่มีโอกาสได้ไปชมดอกไม้ในสวนสถานที่ต่างๆ ดอกพี่น้อง พอได้ผ่อนคลาย ให้พี่น้องเบิ่ง โป๊ยเซียนนี่ก็ช่อใหญ่ๆ เลยจ้ะ แต่ก่อนปลูกหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เหลือกระถางเดียว บ่ค่อยมีเวลาดูแลเพิ่นนะจ๊ะ บางต้นอาจจะบรรยายบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่สามารถบางต้นก็จำชื่อบ่ได้นะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดรู้ก็จั่งคอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้ะเด้อที่ เวลาเอื้อยราตรีส่องให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ว่ามันต้นอิหยังแหน่ต้นอิหยังแหน่ บางทีก็เอิ้นบ่คือกันเด้พี่น้อง แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนี่เนาะ เอิ้นบ่คือกันเด้พี่น้องชื่อ ต้นไม้แต่ละต้นนี่ อันนี้เป็นสีชมพู อยู่บ้านเอื้อยราตรีนี่สิปลูก มีอยู่สองสีจ้ะมีสีม่วง กับสีชมพูนี่จ้ะ ปลูกเพื่อความสวยงาม ดอกไม้แต่ละต้น ส่วนมากก็เป็นสิริมงคลจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลว่าซั่นเพิ่นว่า ซื้อมาเพิ่นก็ บอกชื่อนั่นชื่อนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเราจำบ่ได้ <laughs> เอื้อยราตรีจำบ่ได้จ้ะพี่น้อง สรรหามาปลูกเนาะจ้ะ ตกท้ายด้วย ดอกทานตะวันสวยๆนะจ๊ะ พี่น้องได้รับชมกันนี่คือนางเอกของคลิปนี้จ้ะ งามบ่พี่น้องสีเหลืองโดดเด่นอีหลีเนาะจ้ะเนาะให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงกันและก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามารับชมคลิปของราตรี ชาแนล พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเอื้อยราตรีพอได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าโอเคจ้าพี่น้องขอบคุณและก็สวัสดีจ้า